สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกแฟนเพจเชฟทิปคนเดิมครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับแอดมินก็จะมีเรื่องราวของปฏิทินวัดไผ่เขียวนะครับ ที่แม่นๆนะครับแล้วก็มี ปฏิทินจีนแล้วก็ เรื่องราวของหวยซองด้วยนะครับในช่วงท้ายนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอนะครับแอดมินขอเรียนว่าเรื่องราวทั้งหมดเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังนะครับแนวทางข้อมูลตัวเลขที่ท่านได้รับชมก็เป็นแนวทางข้อมูลตัวเลขสำหรับ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ มาเริ่มกันที่ปฏิทินวัดไผ่เขียวนะครับ ปฏิทินวัดไผ่เขียวก็เป็นอีกหนึ่งปฏิทินนะครับที่มีความแม่นยำแล้วก็น่าติดตามนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ ก็อาจจะบอกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งงวดนะครับที่ปฏิทินวัดไผ่เขียวออกข้ามงวดนะครับ ก็จะมองว่ามาเก้าศูนย์ห้าเลยก็มองได้นะครับหรือจะเป็นหกศูนย์ห้าก็มองได้นะครับ อันนี้เป็นงวดของวันที่สิบห้ามีนาคมนะครับก็คืออย่างที่แอดมินบอกนะครับก็คือการออกข้ามงวดนะครับอย่างไม่ได้เลยก็คือศูนย์ห้าได้แน่นอนนะครับ ก็อีกชุดหนึ่งก็อาจจะมองว่าเป็นหก ก็คือมองว่าเป็นหกแปดห้าก็ได้หกศูนย์ห้าก็ได้เก้าศูนย์ห้าก็ได้เก้าแปดห้าก็ได้นะครับ ก็คืออาจจะมองได้หลายลักษณะนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับในงวดของวันที่สิบหกมีนาคมนะครับถ้าจะยังตาม ตัวเลขชุดนี้อยู่นะครับก็อาจจะมองได้ว่า อืมอาจจะมองได้ทั้งเลขหนึ่งเลขหกเลขเก้านะครับเลขแปดเลขห้านะครับ แต่ในความรู้สึกถ้าจะจัดชุดนะครับก็หกแปดห้า หนึ่งแปดห้า ห้าศูนย์แปด ห้าแปดเก้านะครับ อาจจะ มีความเป็นไปได้นะครับในงวดนี้นะครับ ก็เพื่อนๆลองดูแล้วกันนะครับว่าชอบชุดไหนอย่างไรนะครับ ชอบชุดไหนอย่างไรนะครับก็ ถ้าไม่ชอบชุดนี้นะครับจะชอบ ในการ ข้ามงวดนะครับลุ้นตัวเลขข้ามงวดก็จะเป็น ตัวเลขของงวดวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนะครับซึ่งจะออกในวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ ก็จะเป็นศูนย์ หนึ่ง สอง ห้าหรือหกนะมองได้นะครับ คือจริงๆลักษณะก็น่าจะเป็นเลขห้านะครับแต่ว่าก็มีความเป็นเลขหกอยู่นะครับ ก็จะมองได้ทั้งศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้า หกนะครับ หรือศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้านะครับ แอดมินจัดชุดตามมุมมองนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ หก ศูนย์ หนึ่ง ห้า สอง สี่ หก สอง สี่ ห้า สอง หนึ่ง หก นะครับ แล้วก็ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง เนี่ยมองได้เหมือนกันนะครับ สอง สี่ สอง หก สอง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ นะครับ อันนี้คือแนวทางนะครับ แนวทางข้ามงวดนะครับ แนวทางข้ามงวดของปฏิทินหลวง หลวงพ่อวัดไผ่เขียวนะครับ เพราะว่าอย่างที่แอดมินบอกนะครับว่า ปฏิทิน หลวงปู่สวง ปฏิทิน หลวงพ่อรวยนะครับ อันนี้ออกข้ามงวดบ่อยนะครับ มาดูกันที่ปฏิทินจีนนะครับ อีกหนึ่งสำนักนะครับ ที่ช่วงต้นปีนี้โอ้โหถูกติดติดกัน สองสาม งวดเลยนะครับ อันนี้เป็นปฏิทินจีนนะครับ ที่ให้แม่นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็มาดูว่า สิบหก มีนาคมนะครับ จะกลับมาแม่นยำเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ เอาละครับไปดูนะครับ ก็ น่าจะมองง่ายอยู่นะครับ น่าจะมองง่ายอยู่ นะครับ คือเอมินมองว่า สี่ห้าหนึ่ง กับ สี่ห้าเจ็ด นะครับ ก็คือ มองได้แค่นี้นะครับ ในส่วนตัวของแอดมินนะครับ สี่ห้าหนึ่ง สี่ สี่ห้าหนึ่ง สี่ห้าเจ็ด นะครับ อันนี้คือในมุมมองของแอดมินนะครับ คือเพื่อนๆจะเห็นเป็นอย่างไรก็ลองดูแล้วกันนะครับ อาจจะเป็น เจ็ดห้าห้า อีกชุดหนึ่งก็ได้นะ เจ็ดห้าเจ็ด อะไรเงี้ย หรือว่า ห้าเจ็ดเจ็ด อะไรเงี้ย ก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ มาดูปฏิทินจีนนะครับ ในรูปแบบนี้นะครับ ที่ก็เคยเข้าอยู่นะครับ แต่อาจจะไม่ได้เข้าทุกงวดนะครับ แอดมินก็นำมาเป็นแนวทางให้นะครับ หนึ่งเจ็ดศูนย์สอง หนึ่งเจ็ดหกสอง นะครับ คือตามมุมมองนะครับ ที่แอดมินมองนะครับ ที่ชัดๆก็น่าจะเป็นหนึ่งหกสองนะครับ ที่ชัดๆหน่อยนะครับ เลขหนึ่งเลขหกเลขสองนะครับ ถ้าจะไม่เอาศูนย์นะครับ แต่ถ้าจะเอาศูนย์ก็มองได้เหมือนกันนะครับ หนึ่งหกสอง สองเจ็ดหนึ่ง หนึ่งศูนย์สอง นะครับ หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งสอง หกเจ็ดหกสองเจ็ดสอง อันนี้คือแนวทางที่แอดมินให้นะครับ สิบหก มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เป็นปฏิทินจีนนะครับ ปฏิทินไอ้ไข่นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ก็คือเข้า ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด นะครับ เข้า ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด ก็ได้บนได้ล่างนะครับ สำหรับ ปฏิทินไอ้ไข่ก็อาจจะดูเยอะหน่อยนะตัวเลขนะครับ แต่ว่าก็คือแม่นอยู่นะครับ หนึ่งเก้าห้า ก็เข้ามาแล้วนะครับ สามตัว นะ ถือว่าเข้าติดๆกันหลายงวดอยู่นะครับ แต่ว่าตัวเลขอาจจะดูเยอะนะครับ สิบหก มีนานะครับแอดมินมองว่า สี่แปดหกเก้า นะครับ ก็จัดชุด จัดชุดมาให้เลยนะครับสำหรับ สี่แปดหก แปดหกเก้า สี่หกเก้า นะครับ สี่แปดเก้า นะครับ ก็มีชุดสองตัวนะครับ สี่หกหกแปด หกเก้าแปดเก้า สี่แปดสี่เก้า นะครับ อันนี้คือ แอดมินจัดแนวทางให้นะครับ ถ้าเพื่อนๆ จะเห็นแตกต่างจากแอดมินนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ เพราะว่า แอดมินก็จัดตามมุมมองของแอดมินนะครับ ก็อาจจะนะครับ มีแปดหกเก้า สี่หกเก้านะ สี่หกเก้านี่ก็แอดมินก็ชอบอยู่นะครับ ในช่วงท้ายนะครับแอดมินก็จะมีหวยซองนะครับที่น่าสนใจแอดหนุ่มเชียงใหม่นะครับคำนวณสูตรใหม่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ หนึ่ง เก้า ห้า สอง แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด อันนี้คือชุดที่ทางหนุ่มเชียงใหม่ให้ ชุดสามตัวนะครับสามหาง เน้นๆนะครับ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้มาเป็นแนวทางนะครับ มาปิดท้ายกันที่เลขสิบเลขดังของสลากห้าภาคนะครับ ก็สิบเลขดังก็จัดชุดมาที่ หก แปด หนึ่ง หก แปด เก้า สาม เจ็ด แปด ห้า เจ็ด ห้า หก เจ็ด สาม แปด สอง แปด หก ห้า นะครับ อันนี้คือแนวทางสิบเลขดังนะครับ ก็เห็นว่า หก แปด หนึ่ง หก ก็จะตรงกับปฏิทินหลายสำนักอยู่นะครับ แปด ห้า นี่ก็ดังนะ หก เจ็ด นะครับ นะครับ หก เจ็ด เจ็ด ห้า นี่นะครับ แล้วก็ยังมีเลขมงคลนะครับให้มาด้วยนะครับ เลขมงคลให้มาด้วยนะครับ ก็ เป็นแนวทางนะครับ ห้าสิบสอง ปีช่องสามด้วยนะครับงวดนี้ ยี่สิบหก มีนา สองห้าหนึ่งสาม นะครับ เอาละครับเรื่องราวทั้งหมดเป็นการเล่าสู่กันฟังนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังนะครับเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับสุดท้ายนี้แอดมินขอขอบคุณที่มารับชมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ